อ่ะโอเคเราออกจากบ้านครูแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะถาม organize เราจะไปไหนต่อครับ organize ถ้า ออกจากบ้านครูแล้วเราไปหาของกินกันไหมหรือไปทำอะไรครับโอเค
ใช่ใช่ใช่ก็ ช่วงนี้เที่ยงครึ่งแล้ว
อ๋อเที่ยงครึ่งพอดีเป็น
เออเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการหาอะไรกินละ
อ๋อเป็นเวลาจังหวะที่ออกมาแล้วก็หิวข้าวพอดีเลยครับ
ใช
เราก็ไม่ได้ทานข้าวแต่เช้าพอดีเลย
่ ใช่
อ่ะโอเคครับโอเคครับ organize จะพาเพื่อนๆวันนี้พาไปไหนดีครับ
ก็ไปกิน ไก่ย่างเนาะเพราะว่ามาวิเชียรบุรีก็
อ่า
ต้องมากิน ไก่ย่างที่นี่เพราะว่าเป็นไก่ย่างชื่อดัง
โอเคครับ
แล้วก็ร้านที่จะไปเนี่ยก็เป็นร้าน ดังมากรถทัวร์ลงเยอะมาก
ครับ โอเคครับทัวร์ลงไม่ใช่ทัวร์ลงแบบว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ นักท่องเที่ยวเยอะมากเดี๋ยวไปดูบริเวณร้านแล้วกันแล้วจะ
ทัวร์รถทัวร์รถทัวร์ ครับ
บอกว่าโอ้โหใหญ่โตอลังการ
โอเคแล้วมีเรื่องเล่าไหมที่ว่าอะไรนะที่ว่าลืมอะไรไว้แบบสุดทึ่งอะเอาเป็นคลิปขำๆหน่อยว่าเออแบบอะไรนะอะไรนะครับออกกันไหน
ก็มาน่าจะประมาณสักต้นปีเนี่ยแหละ
ครับ
เออซื้อแว่นกันแดดมาใหม่
เออนะราคาเท่าไหร่ไม่ต้องบอกนะ
ใช่
ครับ
<laughs> แต่ก็เจ็บอ่ะ <laughs> อ่า
แล้วก็เจ็บอะเจ็บอะจุกอะโอเค
ก็ไปกินอันนี้ไปกินอีกร้านนึงนะไม่ใช่ร้านที่จะพาไปวันนี้นะก็
เอาเหรอโอเคก็ถือว่าเป็น
ใช่
คล้ายๆเป็น ประสบการณ์ที่ลืมไม่ลง
ใช่เพราะว่าไปลืมไว้ใส่ได้ไม่นานนะ
ครับ ครับ
ประมาณเดือนกว่า
ครับ อ่ะโอเคนั่นเป็นเรื่องเล่านะครับแล้วเราจะไปยังไงต่อครับต้องไปกลับรถหรือต้องตรงไปครับร้านที่จะไป
อ๋อขับรถตรงไปครับ อ่าน่าจะอีกราวๆประมาณสัก10
อ๋อ
กิโลไม่ถึง
โอเคก็คือเราออกจากบ้านครูมาเลี้ยวซ้าย
อ่า ใช่แล้วก็ตรงเรื่อยๆ
แล้วก็ขับไปอีกประมาณ10 กิโลนะครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วแอดแนะนำหน่อยครับถ้าผมไม่มีรถเนี่ย ทั้งแอดทั้ง organize เลยนะครับเอา โอเคขอเป็น organize แล้วกันครับ organize A ครับถ้าผมไม่มีรถเนี่ยนะครับผมจะ มาน้ำพุร้อนบ้านครูที่วิเชียรบุรียังไงบ้างครับมาได้โดยวิธีไหนบ้างครับ
คือจริง คือจริงๆก็มีรถประจำทางนะครับถ้ามาจากกรุงเทพก็มีรถตู้อะครับ
ครับ
เป็นกรุงเทพ หล่มสักหล่มเก่าหรือกรุงเทพเพชรบูรณ์ก็ได้ครับหรือว่าถ้าใครสะดวกมาจริงๆที่สระบุรีก็มีรถสระบุรีเพชรบูรณ์
ครับ อ๋อสะดวกสะดวกสบาย
ก็สามารถที่จะ นั่งรถ ประจำทางตรงเนี้ยมาได้เหมือนกัน
ดีมากเลยครับแล้วต้องมาลง ตรงไหนดีครับมีบอกไหมครับบอกว่าบอก
ก็คือจริงๆแล้วเลยตัวอำเภอศรีเทพมานะครับอย่างที่เรารู้กันก็คือประมาณสัก ไม่เกิน10 กิโล
โอเคครับผม
นะครับก่อนที่จะถึง ตำบลพุเตยนะครับ
ครับ
ที่นี่จะมีตำบลพุเตยซึ่ง ก็จริงๆแล้วแถวเนี้ยมีบ่อน้ำพุหลายที่
อื
ซึ่งในอำเภอพุเตยเนี่ยก็จะมีที่
ม อ๋อนี่ครับเทศบาลตำบลพุเตยที่พูดถึงนะครับ
ใช่ ใช่ แล้วก่อนถึงก็สามารถที่จะ ลงได้
อ๋อครับครับ
ครับ จุดที่ให้เป็นที่สังเกตคือถ้า ผ่านในส่วนของตัวอำเภอศรีเทพมาแล้วเนี่ยจะมีปั๊มปตทอยู่ซ้ายมือนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากปตทมาประมาณสักไม่เกิน2กิโลก็จะเห็นเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้าง
อ๋อ
มีป้ายสีเหลืองๆนะครับเป็นป้าย
อ๋อ
สียี่ห้อกัปตันนะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะลงบริเวณตรงนั้นได้
อ๋อโอเคก็คือบอกคนขับได้แล้วก็เดินเข้าไปก็ไม่ไกลเนาะประมาณสัก300เมตรเนาะเดินเข้าไปเล่นๆได้หรือว่าโทรบอกให้
ครับ ใช่ครับ ราวๆนั้น
พนักงานมารับได้เนาะ
ครับใช่ใช่ใช่
เออเนาะแล้วก็อนาคตก็จะมีที่พักให้ด้วยแล้วก็สามารถมาพักค้างคืนได้เลย
ใช่ครับใช่
โอเคครับโอเคเราจะไปกินไก่กันครับเดี๋ยวเราจะไปดูร้านที่มีประวัติหรือ ร้านที่เราจะไปกินกันเลยครับร้านไหน <laughs> แซวกัน
ร้าน ร้านตาแป๊ะนะ
<laughs> โอเคร้านตาแปะร้านตาแปะนี่ที่มีประวัติใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่จะเป็นอีกร้านหนึ่งร้านนี้เป็นร้าน
โอเค
อย่างที่บอกว่าเป็นร้านที่อร่อย
โอเคครับร้านตาแปะนะครับเป็นไก่ย่างวิเชียรร้านตาแปะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านตาแปะเนาะ
ใช่ ใช่จะถึงแล้ว
โอเคหิวกำลังดีโอ้หิวมากเลยครับผมโอ้ฝนก็กำลังมาโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันที่ร้านตาแปะ
ระวังทางมีคนกวักมือ
โอเคนี่ฮะ
กำลังจะถึง
ออกไนท์บอกว่าเลยโค้งนี้ไปแล้วก็จะมีคนขวักมือใช่ไหม
ใช่
เราก็ผ่อนหน่อยนึงนะ
อ่า
นี่เริ่มแล้วใช่ไหม
ใช่ข้างหน้าเริ่มเยอะแล้ว
เริ่ม จะเป็นขายของกินแล้วครับ
ใช่จะถึงแล้ว
ใช่
ซ้ายมือก็จะเป็นคาเฟ่
อ๋อซ้ายมือจะเป็นคาเฟ่คาเฟ่อะไรครับเนี่ยเขาตาน้อย
เขาตาน้อย
ยังง่วงก็ลองชิมนี่มีคาเฟ่นี่เริ่มมีไก่ย่างวิเชียรถูกต้องครับออกไนท์บอกว่าเข้าโค้งมาก็เริ่มจะมีแล้ว
คาเฟ่นะ
ต้องเชื่อ
ข้างหน้าก็จะเยอะเป็นดงเลย
อ๋อเป็นดงเลย
ใช่
อืมนึกว่าดงทานตะวันอันนี้
ไม่ใช่ดงไก่ย่าง
ไม่ใช่ดงทานตะวันต้องไป <laughs> ต้องไปนู่นใช่ไหม
ลพบุรี
ลพบุรี นี่เพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์โอเค
เชียง
วิเชียรบุรีเริ่มแล้วครับร้านตาแป๊ะ
อ่า
อันนี้ชมได้เราสามารถเลือกได้ใช่ไหมเลือกร้านเออ
ถึง ใช่ร้าน <clears throat>
แต่ก็รสชาติเหมือนกันใช่ไหม เอาไหน
ตัวไก่จะคล้ายๆกันแต่ว่าจะแตกต่างกันที่ตัวน้ำจิ้ม
อ๋อน้ำจิ้มที่อ้าวถามแล้วก็คือน้ำจิ้มของตาแป๊ะเนี่ยคือว่าแบบ
ก็รสชาติดีเป็นน้ำจิ้มมะขามครับ
เด็ด อ่า อ๋อน้ำจิ้มมะขาม
เป็นเอกลักษณ์ของไก่ย่างวิเชียรบุรี
เออแต่ว่า
แล้วก็รสชาติเปรี้ยวหวาน
แต่ว่าของตาแป๊ะนี่ก็คือแบบ
จะรสชาติอะไรเยอะแยะ
จะเด็ด เยอะแยะทั้งแบบร้านแบบดูดีดูหร
ร้านูสามารถที่จะนั่งกินที่ร้านได้หรือว่าเป็นร้านที่สิบล้อจอดแล้วก็แวะซื้อ
หรือข้างทาง อ่า เอาราคาเดียวกันไหมครับ
ถ้าเป็นร้านที่สิบล้อแวะซื้อเนี่ยอาจจะถูกกว่า
อ๋อโอเคตามรสชาติเนาะ
ใช่และอีกอย่างก็อาจจะไม่ได้ปิ้งกันสดๆเลยอ่ะ
อ่า อืมเป็นแบบว่าปิ้งมา
มันจะแห้ง วิ่งมาสักพักหนึ่ง
แล้วก็มาวางขายอย่างนี้อย่างนี้ประมาณนี้
ใช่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 ผ่านสี่แยกไปถ้าเลี้ยวขวานี่ก็จะเข้าไปตัวอำเภอวิเชียรบุรี
อ๋อ อ๋อแล้วอันนี้ตัวเมืองวิเชียรบุรีแล้วนะครับหมวดทางหลวงวิเชียรบุรี
เลี้ยวเข้าไป ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปก่อนเนาะเราไปเจอกันตรง่นั้นหรือว่าอีกไกลไหมครับออกกันไหน
ใช ไม่ไกลไม่เกินกิโลเดี๋ยวมียูเทิร์น
เอามียูเทิร์น
ใช่นิดหน่อยนิดหน่อย
อยู่ฝั่งล่องลงกรุงเทพ
ใช่ครับนะข้างหน้า
อ๋อ
จริงๆที่เนี่ยไก่ย่างอีกเจ้าหนึ่งที่ดังคือไก่ย่างบัวตอง
ไก่ย่างบัวตอง
ใช่ แต่ว่า เท่าที่ผมกินผมว่าตะแปะอร่อยกว่า
อ๋ออันนี้ confirm แล้วใช่ไหมถูกปากแอดหรือเปล่าหรือว่าพาเพื่อนๆมาชมแล้วเพื่อนๆมาทานนะครับก็สามารถ
คอมเมนต์
คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์หรือคอมเพนหรืออะไรก็ได้นะครับให้ความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลย
ใต้คลิปได้ ใช่
โอเคนะครับ
ก็คือจากไฟแดงก็เจอยูเทิร์นแรกก็ยูเทิร์นเลยแล้วก็ออกเส้นขนาน
อ่า อ๋อ
จากยูเทิร์นก็ไม่ไกลจะเห็นรถเยอะๆอยู่ซ้ายมือครับที่มีรปภ
ก็ อ๋อ อ๋อ
โบกรถ
โอเค เจอแล้วครับนี่ฮะ ก็คือขาล่องลงกรุงเทพนะครับ
แค่ ใช่
นี่ร้านไก่ย่างตาแป๊ะ2ด้วยตาแป๊ะ1อยู่ไหนอ่ะ
ใช่ตะแป๊ะหนึ่งอยู่ข้างหน้า
อ๋อตาแป๊ะ1อยู่ข้างหน้านู่นอีก
ใช่
อ๋องั้นเราตาแป๊ะ2อ๋อ เมนูนี้แบบ
ใช่
นะ นี่คือน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านนะครับผม่
ใช
แล้วมันมีอะไรพิเศษทำไมชอบร้านนี้เพราะว่าอะไรครับ
สะดวกมากเลยเพราะว่าเขาให้มาเป็นถ้วยเลย
อ๋อแล้วที่อื่นไม่ได้เป็นถ้วยแบบนี้
ใช่ที่อื่นก็จะเป็นแก้วไอ้ยเป็นจานประมาณ
อ๋อแบบนี้ก็คือหมดแล้วขอเพิ่ม
ใช่
อันนี้คือแบบสะใจเลย
ใช่กินทีเดียวเอามาทีเดียวจบเลย
โอเคครับ โอเคครับผมใช่จบเลยครับ
ใช่ จบเลย
อันนั้นน้ำจิ้มกระเทียม
อ๋อเป็นกระเทียม
อ๋อน้ำจิ้มกระเทียม อันนี้พริกเผาเป็นสูตร original โอเค ใครบอกว่าไก่วิเชียรไม่มีปีก
อืม
นี่ต้องมากินร้านตาแป๊ะมีปีกนะถ้าไปกินร้านข้างนอก
ใช่
หรือร้านข้างทางนะ จะไม่เห็นปีกใช่ไหม <laughs>
มีปีกไหมมีปีก
โอเคมีปีกมีปีกโอ้ยน่ากินเดี๋ยวเราจะผมน้ำจิ้มนี่ใส่นี่หน้าตา โอเค เรา
ไม่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ผมให้เอาคอไนท์ถ่ายเราข้าวเหนียว
แม่พี่จะถ่ายแค่ปีกเหมือนกัน
โอเค
ว่าไก่วิเชียรมีปีก
ใครบอกว่ามีปีกโอเควันนี้ออกคไนท์สั่งอะไรมาบ้างครับ
เป็นยำปลาดุกฟ
มี อันนี้ยำปลาดุกฟูนะครับ
ู แล้วก็มีไก่
อันนี้ไก่ย่าง
ย่างใช่ใช่
วิเชียรบุรีแล้วอีกอย่างล่ะครับเห็นแอดถาม
อีกอย่างจะเป็นส้มตำเดี๋ยวเรามาดูกันหน้าตาเป็นไง
โอเคเดี๋ยวมาดูกันเนาะแล้ว
ส้มตำลาวหลงกรุง
หลวงพระบาง หลวง
ลาวหลงกรุง
เราหลวงกรุงโอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากัน
ตำลาวหลงกรุง
ทำเราหลวงกรุงโอ้ยเส้นมันเหมือนหลวงพระบางเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็เป็นตำลาวเนอะแล้วก็มีไข่ต้มมีขนมจีนแล้วก็มีปลาทูทอด
มีอะไรบ้าง ขนมจีน อ๋อมีปลาทูทอดด้วยพริก2 เม็ด
ใช่
ไม่เผ็ดมากนะโอเคเราสั่งมา3อย่างนะ
ใช่ใช่
โอเคเราจะ ทาน
ได้เวลากินแล้ว
ได้เวลากินกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องกินปีกก่อนนะ ปีกจะได้หายไป <laughs> ไก่ย่างวิเชียรบุรีไม่มีปีกโอเคครับ โอเคอิ่มมากครับผมเดี๋ยวเราทานไก่ย่างส้มตำแล้วก็ปลาดุกฟูเดี๋ยวเรากินข้าวแล้วเราจะกินหวานกันเนาะเดี๋ยวเราไปหาไอติมกินเดี๋ยวตามออกกันไหน โอเคครับอร่อยอิ่ม นี่ไอติมกะทิสดอยู่ด้านหน้านะอยู่ด้านหน้า มีอะไรบ้างครับเนี่ย
กันเลยตามนี้เลยครับ
อ๋อไอติม
ที่เอาไม่จะเอาอะไร
ไฮไลท์ เอาอะไรก็ได้ครับเอาบัวก็ได้
ไม่เอาเลยไม่สามอย่าง
เอารากบัวรากบัว รากบัวแล้วก็ถั่ว ลูกชิดแล้วกันครับ ไอศครีม ใส่ได้3อย่างอิ่มแล้วครับโอ้ยแบบแน่นมากเลยแต่เรายังไม่เร่งเครื่องนะครับวันนี้เราจะไปไหนนะไปดูสาขาหนึ่งของ
ตับแปะ
ตาแปะโอเคเดี๋ยวเราไปดูสาขาหนึ่ง
ถึงแล้ว ใกล้มาก ด้านซ้ายมือที่ควันคุ้งครุ้งเนี่ย
อ๋อนี่คือ
เมื่อก่อนเป็นตึกแถว
ตาแปะ
ใช่
ตาแปะหนึ่งเนี่ยนี่บอกว่าตาแปะหนึ่งนะเนี่ยตาแปะหนึ่งมันแตกต่างกับตาแปะสองมากเลยโอเคใครไม่รู้เนี่ยเหมือนผมไม่รู้เนี่ยใช่ไหม
ใช่ ใช่
ก็ถามมาตาแปะหนึ่งซึ่งแตกต่างกับตาแปะสองมากเลย
ใช่ ก็คือมากินได้รสชาติเหมือนกันคนไม่เยอะ
ไม่ใช่เหมือนกัน แต่ว่ามันอยู่ที่บรรยากาศเนี่ยจะเป็นสาขาหนึ่งสาขาสองมันก็แตกต่างกัน
ใช่ถูกต้อง
ตรงที่มีคน ผู้คนเข้าหมุนเวียนเข้ามากิน
ใช่แต่ช่วงวันอาทิตย์ร้านก็เต็มทั้งสองสาขา
อ๋อโอเควันนี้วันเสาร์ อ่ะโอเคไป เรา
ข้างหน้าก็จะเป็นวิวภูเขา
อิ่มแล้ว ใช่ใช่อ่ะโอเคให้ดูวิว
เลี้ยวซ้ายกับสระบุรี
เลี้ยวซ้ายครับสระบุรีกรุงเทพเลี้ยวขวาเพชรบูรณ์นะครับปลายฝนต้นหนาว เขาค้อภูทับเบิก